ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทาง หนึ่งตุลาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยเราไปชมกันเลยใบนี้ ก็ชุดเดียว ชุดเดียว สามตัว สี่ สาม ศูนย์ สี่สามศูนย์นะ การศูนย์สี่สาม และก็คู่สามศูนย์สี่สาม ท่านน้ำพุก็เบ่งปัน อย่างเร็วด้วยนะท่านเบ่งปัน อีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณาด้วยนะขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง ศูนย์สี่เจ็ดเก้า นะ ศูนย์สี่เจ็ดเก้า บนแล้วก็ วิ่งบนล่างหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ เบ่งปันชุดเดียว ชุดเดียวนะเก้าห้า เก้าห้า และก็ วิ่งเก้าเน้นตัวเดียว ชุด ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าเจ็ด สองเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า แปดเก้าห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะท่าน ก็ ขอบคุณนะขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ วิ่งเก้ากับศูนย์นะแต่ชอบเก้านะท่านผู้ชมนะท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางด้วย ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ สิบหน่วยบนล่าง ช.ศิลานะ ช.ศิลา เบ่งปันศูนย์ เบ่งปันสี่ เบ่งปันเจ็ด เบ่งปันแปด เบ่งปันสี่ตัวนะท่านเบ่งปันสี่ตัว แนวทางสิบ สิบหน่วย สิบหน่วยล่างบนสิบหน่วยบนล่าง ก็ ขอบคุณจริงๆนะข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ช.ศิลา อีกหนึ่งแนวทาง หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน เบ่งปันสี่ เบ่งปันห้า เบ่งปันสี่แล้วก็เบ่งปันห้าสองตัวนะท่านหลักหน่วยช.ศิลา ก็ ขอบคุณมากครับข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็เบ่งปันท่าน คู่สองตัว บนกันล่างด้วยนะกันล่างด้วย อดีตก็ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ สามสามหกก็ผ่านศูนย์สี่หนึ่งก็ผ่าน แปดหกเจ็ดก็ผ่านหกศูนย์หกก็ผ่าน ในท่านที่แล้วก็ ลองล่างนะเจ็ดสามเจ็ดสามลองล่างนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ ซูมให้ดูนะซูมให้ดู เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามหก สามเจ็ด ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันสองคู่นะแบ่งปันสองคู่เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ผ่านมาแล้วเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมนะท่านใบนี้ ใบนี้ก็ท่านซันคุณคีตัว เป็นแนวทางครบล่าง ครบ ล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ ผ่านไหมเอ่ยผ่านนะ เจ็ดสาม เจ็ด สาม สามเจ็ดนะ ก็ สรุปแล้วผ่านนะ สามเจ็ดนะผ่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูล แบ่งปันให้พิจารณาอีกแล้วเราไปชมกันเลย สันคนขี้ตัวนะท่านแนวทางครบล่าง แบบ เก้าตัว ขาดตัวเดียวนะ แบ่งปันเก้าตัวก็ขาดตัวเดียว ท่านก็แบ่งปันแนวทางใหม่นี้ครับผม หกเก้า สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หกเก้าสอง ห้าแปดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์นะ แบ่งปันเก้าตัว ก็ ขาด ขาด ขาดสามนะท่านขาดสามนะ ขาดสาม ขาดสามตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้สิบบน แบบ สิบบนนะท่าน ท่านก็แบ่งปันเจ็ดตัว จากฝั่งซ้ายไปขวานะจากฝั่งซ้ายไปขวาเจ็ดตัว ท่านก็แบ่งปัน ศูนย์เก้าหนึ่งนะศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดแปดหกสาม ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดแปดหกสาม แนวทางที่แล้วก็ ผ่านนะท่านอดีตก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักสิบเจ็ดตัว ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดแปดหกสาม ขอบคุณมากครับผมข้อมูลแนวทางที่ ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็ เป็นแนวทางสิบหน่วยล่างนะสิบหน่วยล่าง จากฝั่งซ้ายไปขวา จากฝั่งซ้ายไปขวา แบ่งปัน เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้านะท่าน แบ่งปันสามตัว เจ็ด ศูนย์ห้านะ ก็เป็นแนวทาง ครบ สิบหน่วยล่าง อดีตก็ผ่านนะท่านอดีตก็ผ่าน ก็การห้า เก้าหนึ่งสอง หกสามด้วยนะกันนะ ก็เน้นเจ็ดนะเน้นเจ็ด กัน เน้นเจ็ดกันศูนย์ห้าเก้าหนึ่งสองหกสาม แต่เน้นที่เจ็ดศูนย์ห้านะ ก็ เป็นแนวทาง อีกหนึ่งมุมด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ท่านนี้แบ่งปันนะท่านดับ ดับคู่ล่างเนาะ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆท่านก็แบ่งปันนะท่าน ดับคู่สามเจ็ดหนึ่งสามสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามแปดสี่ เก้าห้าศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้านะ ท่านก็แบ่งปันดับดับคู่ล่างหลายเนี่ยหลายหลายคู่นะหลายคู่นะ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ก็แบ่งปันดับสิบสองคู่ล่างนะคู่ล่าง ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ ใบนี้วันนเรศวรนะวันนเรศวรแบ่งปันแนวทางดับ ดับเด่นล่าง ดับเหลือเด่นล่างนะ ก็ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับเก้า ดับเจ็ด ดับสอง เจ็ดเก้าสองดับ นะดับสามตัว ก็เหลือเด่นที่ศูนย์หนึ่งสามสี่ ห้าหกแปดนะ ก็เหลือเจ็ดตัวนะท่านผู้ชมนะดับไปสามตัวก็เหลือเจ็ดตัว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็แนวทางสิบบนวันนเรศวรนะ แนวทางสิบบน วันนเรศวร ท่านก็แบ่งปันศูนย์นะศูนย์ แบ่งปันศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดนะ ก็ ก็แบ่งปันหกตัว หกตัวแนวทางสิบบนนะท่านขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะที่ แบ่งปันให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะท่านนี้ก็ แบ่งปันสอนอล่างวันนะท่าน สอนอล่างวันนะ สิบหน่วยล่างอดีตผ่านก็มีหลุดบ้างนะ แบ่งปันห้าตัว ท่านก็แบ่งปัน ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะ แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทางนะ ก็แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผ่านเจ็ดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณ แนวทางนะ ท่านผู้ชมครับผมคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ ท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็ ขอบคุณมากและก็อย่าลืม เป็น กำลังใจกำลังเจอด้วยนะ เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ